เหมยจะพาผัวตัวดีเข้าครัว เมนูอะไรวันนี้
ผัดผงกะหรี่กุ้ง
ในครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
ที่ทำแล้วเมนูเนี้ยปราบเซียนนะบอกให้ปะผงกะหรี่อ่ะใส่อะไรมั่ง อ่า มันต้องแยกกันอะ เวลาผัดอะอันนี้ผักก็ส่วนผัก เพราะว่าอันนี้จะลงไปผัดก่อน ต้นหอมกับอันนี้ใส่ด้วยกันอ่ะ หอมหัวใหญ่ กูบอกว่าอันนี้ เริ่มแรกก็เอาแล้ว
แม่ง
เพราะอันนี้เราจะผัดด้วยกัน เราต้องดูว่าผักอันไหนใส่ก่อนอันไหนใส่หลัง เออ
มึงไม่บอกกูวะ
มึงก็ไม่ฟังกูอ่ะมึงก็หยิบก่อนมึงต้องฟังดิใส่ผักอีก ใช่ พริกสามสี่พอไหมมึงว่าพอไหม อ่าแล้วก็พริกพริกอันนี้
อ้าวแล้วทำไม
ฟังพริก แต่งสีอันนี้ไว้แต่งสีใช่ปะ เออแล้วก็กุ้งทั้งหมดกี่ตัว อ่ะกุ้งเจ็ดตัว ไปเอากุ้งมา กุ้งสายใหญ่มากเลยนะไปล้างก่อน อ่ะไอ้ต้องเอากุ้งไปลวกก่อนตักตักน้ำมาลวกกุ้งก่อน อ่า โอ้ยจะเทสูงมันก็กระเด็น เร่งแก๊สเลย มึงว่าเมนูนี้ทำง่ายไหม
ง่าย
ปราบเซียนนะบอกให้
เออกูจำได้อยู่
เอ่อถ้าเกิดมันไข่มันไหม้ก็คือมันใช้ไม่ได้เลยนะ
ใส่กี่กระบวยไว้มึก
กระบวยครึ่ง
กระบวยเดียวเหรอ กระบวยเดียว
นี่ กระบวยครึ่ง น้ำอันนี้เราตีไว้แล้วคือง่ายมากไม่ต้องมาปรุงเพิ่มแต่แค่ผัดเฉยๆแค่ผัดเฉยๆ อันนี้น้ำผัดผงกะหรี่เรา เยอะๆเลย แล้วก็รอมันร้อนแล้วค่อยเทออก ให้มันเคลือบกระทะให้หมด
อ่าผัดกระเทียมก่อนแล้วก็ใส่อันนี้
ใช่เราต้องใส่กระเทียมก่อน
ประมาณนี้พอปะ พอไหม ทำไมมันกระเด็นวะ
ไม่
เอาแล้วบอกให้ร้อนๆ
ดิ เอากุ้งมาใส่โอ้ยเสียเลยว่ะ
มันแรงไป
เนี่ยมันจะไม่ติดกระทะเห็นปะ มันต้องแรงไข่จะไม่ติดกระทะ ใส่ สาดแล้วจีนพอแล้ว สาดแล้วจีน พอเบาไฟเลย เออคนคน เอ้ยได้นะไม่ติดกระทะด้วยเห็นนะ
ไฟมันแรงไปตั้งแต่ทีแรก
ถ้าไฟไม่แรงก็ติดกระทะ ได้ปลาหมึกแบบเนี้ยได้เนาะเออ เก่งยังเลยตบมือ
โอ้โหควาย
ทุกคนตบมือ กายทุกคนตบมือ
ลองบอกไม่ได้เลย
เฮ้ยแต่ได้อยู่
โอ้
ได้จริง
โหมึงดูหน้าแดก
นี่ทุกคนได้แล้วไม่แย่นะ นี่ขนาดอีผัวตัวดีทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ทำไมทำได้ล่ะ
ทำได้ กูดูมาเยอะไง
ตอนแรก ตอนแรกยังใส่ของผิดเนี่ยเถียง มันเถียงไปหมดนะ
ชิมเลยดีกว่า
อาชิมมันอร่อยอยู่แล้วเพราะว่าพี่ล่าปรุงไว้ เชฟปรุงไว้รสชาติดีนะ
สุดยอด
เหมือนกันทุกจานเพราะว่าเราตีน้ำไว้อยู่แล้วใครผัดก็เหมือนกันอร่อยเนาะ
ร้อน
กินกับข้าวจานนี้เราขายอยู่ที่ร้อยเก้าสิบบาทกุ้งตัวใหญ่ๆเลยทุกคนดูดิ
เอาอยู่หันตัวใหญ่
กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย มาลอง
เยอะไหมอ่ะ